สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตแม่เพ็ญกับคุณลุงค่ะตอนที่เราเจอกันใหม่ๆ เราได้ไปเที่ยวภูเขาที่แม่เพ็ญอยากจะไปมานาน นั่นก็คือPreikestoleเป็นภูเขาที่มีชื่อดังมากเลยค่ะที่นอร์เวย์สถานที่สตาวังเงร์ค่ะ นักท่องเที่ยวไปกันเยอะเที่ยวด้วยกันเลยค่ะมาค่ะ
Flott. Mye flottere.
สวยงามมากเลยค่ะ ถึงครึ่งทางเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงยอดเขาแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ฮัลโหล say hello <laughs> ไม่เคยพูด <laughs> ไม่เคยพูด สวยงามไหมคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีกค่ะ ถึงยอดเขา เราจะขึ้นไปบนยอดเขาอีกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ทัก
Ikke så steller seg veien for.
ฮะ ไม่เมื่อกี้เอาไปส่องให้แกถ่ายให้ค่ะเพื่อนๆไปส่องเห็นเหวลึกเสียวเสียวเสียวจริงๆเลย แล้วผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ข้างๆเนี้ยค่ะลมพัดวูบมาเขาตกใจ เขารีบให้เพื่อนไปดึงมือเลยค่ะ โอ้น่ากลัว น่ากลัวตื่นเต้นน่ากลัวยังไงมันตื่นเต้นดีคะ แรงแรงจนแบบเสียตัวเลยค่ะเพื่อนๆไม่ใส่แว่นตาไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันแรงมันเป็นหินเป็นดินแล้วมันพัดมากระทบตัวเราแล้วแสกหมดเลยค่ะเพื่อนๆ ลมแรงสุดๆเลย เดี๋ยว เมื่อกี้เอากระเป๋าไปวางเอาไว้ แล้วลมมันพัดหนี แล้วข้างบนนี้มันเป็นน้ำเป็นหย่อมๆแล้วแกก็ตามเก็บกระเป๋ายายเพ็ญค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไข่ร่วง วิ่งไข่ร่วง วิ่งจับไข่ วิ่งจับไข่ไข่กลิ้งยายเพ็ญต้มไข่มากิน ไข่ร่วงมีคนไล่จับไข่ให้ เกลามาให้ยายเพ็ญเดี๋ยวยายเพ็ญกินเลย มันกระทบเปลือกหลุดลุ่ยหมดเลยค่ะไม่ต้องเคาะเลยค่ะ กระทบหน้า โอ้ยหินกระทบหน้า โอ้ยแสบมากเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวต้องเข้าไปฝั่งเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหแสบมากเลย ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนดีนะคะที่ไม่หนาว แกไปนู่นเลยค่ะไหนไปไหนละแกเข้าไปข้างใน ตื่นเต้นดีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปนั่งกินไข่อยู่ฝั่งโน้นจะได้ไม่วิ่งจับมันอีก มันจะได้หมดจะได้เสร็จเสร็จทีต้มมาสองใบกินไปใบหนึ่งเหลือใบหนึ่ง มาดูก็ทำกันอุ้ยสนุกค่ะ นี่เลยค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆไม่ได้ ลม ตรงนี้เลยค่ะคือที่จะมากันคนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแอบตรงที่มันลม หลังหินค่ะ โอ้ ตลกตลกตลกสนุกค่ะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเต็มเลยค่ะ มารับ แกมารับไข่บอกว่าแกจะรับไข่ให้ แกจะรับทำไม